สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแซนวิชไส้ทะลักแซนด์วิชสไตล์เกาหลี เป็นแซนด์วิชที่ทำง่ายมากๆเลย ปุ้ยทำให้ทั้งหมดถึง 5 ไส้ด้วยกัน แถมในคลิปนะคะ ก็จะมีคำนวณต้นทุน สามารถทำกินหรือว่าเปิดร้านทำขายได้เลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ เคล็ดลับแซนด์วิชอร่อยกับสวีทเบเกอรี่มายองเนสตราเบสฟู้ดสร้างสรรค์ได้ทุกความอร่อย รสชาติหวานมันถูกปากคนไทย ทำได้มากกว่า 100 ชิ้นต่อถุง ให้เส้นสวยคงรูปทำไส้ก็อร่อย หาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขาและช่องทางออนไลน์ที่แมคโครโปร แซนด์วิชของเรานะคะก็จะมีไส้หลักๆเลยก็คือไส้กรอกแฮมหรือไก่นั่นเอง แต่ว่าเวลาที่เราทำนะคะ เราสามารถเอาเขามาผ่านความร้อนได้หลายวิธี อย่างเช่นเข้าเตาอบ หรือว่าจะเข้าไมโครเวฟ อย่างปุ้ยค่ะ ก็เอามาอุ่นในกระทะ เป็นวิธีอุ่นที่ง่ายๆอีกแบบนึงเลยค่ะ อุ่นเสร็จพักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวปุ้ยจะพามาเตรียมผัก ผักส่วนมากจะเป็นผักสลัดอย่างเช่นแครอทเราก็จะมีวิธีการเตรียมคือเอาเขามาทำเป็นเส้นแบบนี้ขูดแครอทให้เป็นเส้นแบบนี้ เวลาที่เราเอาไปทำแซนด์วิชเขาก็จะใช้ง่าย อันนี้เป็นกะหล่ำปีม่วงกะหล่ำปีม่วงเราก็จะเอาเขามาสไลด์แบบนี้เหมือนกัน ให้เขาเป็นเส้นฝอยแบบนี้ ผักสลัดที่เราทำเราควรจะเน้นสีของผักให้มากกว่าสีสีขึ้นไป เวลาที่เราเอามาทำแซนด์วิชเขาก็จะออกมาสวยมาก อย่างมะเขือเทศเราก็เอามาหั่นค่ะ เป็นแผ่นเป็นแว่น วัตถุดิบที่เป็นผักนะ เราก็คือนึกถึงสลัดได้เลย มะเขือเทศกะหล่ำปีม่วงแครอทผักใบเขียวก็ผักคอสผักกาดหอม ไข่ต้มสเต็กไก่ไก่ทอดไส้กรอกแฮม นอกจากนี้เรายังทำไส้จากสวีทเบเกอรี่มายองเนสตราเบสฟู้ดอย่างปูอัดมายองเนสไส้อันนี้ทำไม่ยากนะ แค่ฉีกปูอัดแล้วก็เพิ่มมายองเนสลงไปเบสฟู้ดสร้างสรรค์ได้ทุกความอร่อย แค่นี้เราก็ได้ปูอัดมายองเนสง่ายๆเรียบร้อยแล้ววัตถุดิบเครื่องของเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูวิธีการห่อแซนด์วิชกัน แซนด์วิชของเราจะใช้ขนมปังทั้งหมด 3 แผ่น ซึ่งขนมปังนะคะ ปุ้ยก็เพิ่มสวีทเบเกอรี่มายองเนสตราเบสฟู้ดเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว อันนี้เราก็จะมาเพิ่มผักอย่างอันนี้เป็นผักคอสเขาจะมีความยาว เราก็หักครึ่ง อย่าเกินขนมปัง ผักกาดหอมปุ้ยก็เอามาหักครึ่งเหมือนกันสังเกตดูนะคะว่าถ้าเกิดเขายาวเกินขนมปังเนี่ยเราจะต้องทำให้เขาเท่ากับแผ่นขนมปังให้ได้เท่านั้นเอง ปุยจะเรียงมะเขือเทศหั่นลงไป แล้วก็วางขนมปัง อันนี้เป็นชั้นที่2นะ ชั้นที่2เราก็จะเพิ่มโปรตีนลงไปอย่างเช่นไส้กรอก ให้เพื่อนๆสังเกตว่าเวลาที่ปุ้ยเรียงเนี่ยปุ้ยจะเรียงให้เขาเป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรงไปในทางเดียวกัน การเรียงวัตถุดิบอย่างเช่นผักหรือว่าไส้กรอกนี่ถ้าเกิดเราเรียงผิดด้าน เวลาที่เขาตัดออกมาแล้วว่าเขาจะไม่สวยในคลิปนี่คือเพื่อนๆเรียงตามไปเลยนะ วางไข่ต้มเสร็จปุ๊บก็จะมีกะหล่ำปีม่วงแล้วก็มีแครอทเวลาที่เราวางเนี่ยคือเพื่อนๆสังเกตเป็นเส้นไปในทางเดียวกันทั้งหมดเลย ปิดด้วยขนมปังแล้วก็กดเล็กน้อย อันนี้เป็นกระดาษไขสำหรับห่อแซนด์วิช ปุ้ยจะมีใส่ขนาดเอาไว้ให้ตรงรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิป เราจะเอาแซนด์วิชที่เราเรียงเอาไว้เมื่อสักครู่วางลงไปบนกระดาษไข แนวตั้งกับแนวนอนของกระดาษนี่เพื่อนๆดูในคลิปได้เลยนะเวลาที่เราห่อก็คือจับเขาแน่นๆ กดเล็กน้อย แซนด์วิชเขาก็จะแน่นขึ้น พับกระดาษเข้ามาติดสกอตเทป แซนด์วิชถ้าเราห่อไม่แน่น เวลาที่ตัดออกมาแล้วเขาจะหลุดออกจากกระดาษ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราห่อเนี่ยเราจะต้องกดเขาไปด้วย อย่างพับเข้ามาแบบนี้เราก็กดแซนด์วิชไปด้วย ปุ้ยจะทำให้ดูช้านิดนึงนะ อยากให้เพื่อนๆทำตามได้พับลงไปจัดกระดาษพับด้านซ้ายและด้านขวาเข้ามา ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องกดแซนด์วิชไปด้วย แต่ว่านะคะ ถ้าเรากดแรงแล้วว่าแซนด์วิชเขาอาจจะเละได้ เพราะฉะนั้นให้เรากดพอตึงมือก็พอนะ พับเสร็จแล้วเราก็ติดสกอตเทปเอาไว้ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนกันกับอีกด้านหนึ่งเลย แต่ว่าปุ้ยจะพับให้ดูแค่ด้านเดียวเท่านั้นนะอันนี้ติดสกอตเทปมาเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราตัดอะค่ะ เราจะต้องตัดตามแนวนี้นะปุ้ยชี้ให้ดูด้านข้างที่เราพับนี่จะอยู่ทางซ้ายกับขวา ด้านที่เราตัดแซนด์วิชนะมีผลต่อรูปความสวยของแซนด์วิชนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดจะต้องตัดให้ถูกด้าน เรียงด้านไหนตัดแบบไหนดูในคลิปให้ดีนะ การตัดโดยใช้มีดให้เราค่อยๆเฉือน ค่อยๆหั่นลงไป อย่ากดแรงๆตรงๆ เพราะจะทำให้กระดาษเขาขาดได้ ถ้าเราหั่นตรงด้านถูกด้านนะ ปุ้ยรับรองเลยค่ะว่าพอเปิดออกมาแล้วจะสวยมากๆ อย่างอันนี้จะเป็นแซนด์วิชไส้กรอกไข่ต้ม รสชาติของเขาเนี่ยคืออร่อยมากๆเลย รสชาติมายองเนสเข้ากับผักได้ดีมาก แซนด์วิชไส้อื่นก็เรียงเหมือนกันเลย อย่างอันนี้เป็นไส้ปูอัดมายองเนสไข่ต้ม มายองเนสปูอัดมายองเนสเนี่ยฉ่ำกำลังดี อันนี้แซนด์วิชสเต็กไก่เหมือนกินสเต็กไก่คู่กับสลัดผัก ถ้าเราใช้อกไก่แล้วก็จะไม่มีความเลี่ยนเลย แซนด์วิชไก่ทอด อันนี้เวลาที่กินนะจะเหมือนไก่ทอดเกาหลีเลย มีความกรอบแล้วก็มีความเข้มข้นจากมายองเนส แซนด์วิชแฮมไข่ต้ม อันนี้เป็นรสชาติที่คลาสสิกมากๆ รสชาติแฮม รสชาติไข่ต้ม กินคู่กับผักสลัดที่มีสวีทเบเกอรี่มายองเนสตราเบสฟู้ดใส่ลงไปด้วย ปุ้ยบอกเลยนะคะว่าพลาดไม่ได้สักเมนูเดียว ปุ้ยมีโปรโมชั่นดีๆจากแมคโครมาฝากด้วยนะ อย่าพลาดความอร่อยกับสวีทเบเกอรี่มายองเนสตราเบสฟู้ดสั่งซื้อง่ายคุ้มค่าคุ้มราคามีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาและช่องทางออนไลน์แมคโครโปรสามารถกดลิงก์ไปซื้อกันได้เลยในคอมเมนต์ โปรโมชั่นช่วงนี้ค่ะสวีทเบเกอรี่มายองเนสตราเบสฟู้ดขนาด 870 กรัม ราคา 62 บาท จากปกติราคา 68 บาท และแพ็กเกจที่ปุ้ยจะแนะนำเพื่อนๆสำหรับใส่แซนด์วิชขาย อันนี้จะเป็นซองแก้ว ซึ่งอันนี้ปุ้ยอยากจะแนะนำเพื่อนๆ เพราะว่าต้นทุนจะถูกมากๆเลย 1 ซองสามารถใส่แซนด์วิชได้ทั้งหมด 1 ชิ้น วิธีการใส่ไม่ยากนะ คือใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็พับปากถุงติดสกอตเทปแค่นี้เองค่ะซองแก้วแบบนี้นะ นอกจากจะราคาไม่แพงแล้วอ่ะยังช่วยโชว์แซนด์วิชทำให้ดูน่ากิน ตอนจับนะเราก็จับแบบนี้ ลูกค้าที่เขาซื้อเขาก็สามารถจับแบบนี้ได้เหมือนกัน จับง่ายดูสะอาดแล้วก็ sandwich ที่อยู่ข้างในก็ดูน่ากิน หรือว่า sandwich เราจะขายเป็นกล่องก็ได้นะ อย่างกล่องอันนี้เป็นกล่อง snack box เราก็ใส่ได้ทั้งหมด 2 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหน อยู่ที่ว่าเราขายใครลูกค้าเป็นอย่างไรนะคะ ต้องดูที่ฐานลูกค้าเราด้วย ใส่เสร็จแล้วแพ็กเกจออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะ สุดท้ายค่ะเดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปคำนวณต้นทุนกัน เราจะมาดูกันค่ะว่าแซนวิชไส้ทะลักแซนวิชสไตล์เกาหลีที่มีสวีทเบเกอรี่มายองเนสตราเบสฟู้ดเป็นวัตถุดิบในการทำแซนด์วิชจะมีต้นทุนอยู่ที่ราคากี่บาท ปุ้ยจะขึ้นสไลด์ต้นทุนให้ดูนะ อย่างอันนี้เป็นแซนด์วิชไส้กรอกไข่ต้ม ต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 18 บาท 9 สตางค์ แซนด์วิชแฮมไข่ต้มต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 18 บาท 57 สตางค์และก็อีก 3 ไส้ค่ะ ก็คือสเต็กไก่ไก่ทอด และก็ปูอัดมายองเนส ต้นทุนจะอยู่ที่ 19 บาท 72 สตางค์ ต้นทุนทั้งหมดนี้ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟและค่าเช่าที่ สำหรับราคาขายแซนด์วิชนะ ปุ้ยแนะนำอยู่ที่ประมาณชิ้นละ 30 ถึง 35 บาท เพื่อนๆสามารถดูเทคนิคการทำขนมหรือเคล็ดลับธุรกิจได้ที่ www.unileverfoodsolution.co.th แล้วก็กลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้านะคะ ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ